สำบายดีพี่น้องพบพอกับซองบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเข้ามาชมขอพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ มามาพี่น้องมา แซ่บๆเขานี่กุ้งเต้นโอ้ย
โอ้ยไปเลย
ช่วยเจาะ
มากินเฮือนหมู่นี่พี่น้องเอ้ย
ได้จับกุ้ง
นี่ มาหัวหน้าเพิ่น <laughs> เพิ่นชวนมากินกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ต่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยผักกะลายเลยนี่
อย่าไปกินเขาเบิ่งอุ้ยมาได้ไป
ลงตัวเลย
นี่ สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลเด้อ
ใครอยากก็มา
มาเดี๋ยวนี้อยาก
กำลังลงมือ
ใครอยากมานี่เด้อมาเบิ่ง พันเลย
กำลังลงมือ
โดดเลยโดด
ฮะ
ห่วย
เอาอย่างจัง
มันเต้นไปเรื่อยเลย ว่าสิดู
หักโปะใส่ลง
โทษเบอร์เขาน่ะใช่เบอร์สัตว์น่ะเบอร์หนึ่ง
เอาให้คำใหญ่ๆให้พี่น้องเขาเบิ่งดู แจวตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาพักคุณหอนพักใส่เลยบัดนี้พี่พักพี่ สิไปแสบคือเขาเลยม่วนใจม่วนใจ หัว สุดยอดเลยจะเดาว่าเอาได้ติ ไปบ้านขวางมืด อาปาก
โอ้
โอ้เป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นพวงเลยนี่
มันคือสิหลายแท้นี่
โพดอันนี้
เขาตา
เป็นตาย้านนี่ เอา เออโอ้ยมามามาจานมา
อืม
คอยโค้งเขาจำชายนะกำลังถ่าตัวนี้
บ่บอกไปนะ
ฮะ อะไรยังมา
อืม ท้ายลงปากเลย
อะไรยังเนาะ
ปากปาก
แซ่บบ่
มีเป็กเป็กพร้อมเลยนะ
สุดยอด มันไกลนะ มันเขาตายเลย ผมต้องแบบ
อย่าฮะถือให้เนี่ย
ใช่เลยใช่ใช่ อืมใช่
เอาไอ้เจ้เพิ่นถือครับพี่น้องเอ้ย
อืม ตามคำนะ
เบิ่ง
อ้าว
ลอง
ที่บ้านของชินนะ
จะนอน จะนอนมาก
อืม
มันเกลือไก่เด้
มันเล่นมันใจ
เกือบเยอะเลย คือหวานวะกุ้งวะ
มันจะมาแทงเลย
อืม
กุ้งสดมันก็หวานนะเนาะ
หวานไหมกุ้ง
ในย่านนี้มันแทงไข่
มือไหนหวานกว่าเหมือนกันกินนะ
โอ้ มันทัน
แซ่บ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 สุดยอด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ใครอยาก นำมา
ครับครับ
มา อยากกินอะไรมาก่อน
บ่เสือบ่เสือ
แม่อันนี้มันทอด แม่
ส่วนที่พวกนี้ อุ้ย ตำเจียวกันเนาะ ดีเขาตาได้เขาตาได้
กุ้งก็ยังเต้นดงแดงดงแดง
หัวเขาตาหลบมีเขาตา
เฮ้ย
โอ้
มาคนเอามา
มันขอห่อทำใจอยู่นอกสิ
เด้อพี่น้องเด้อ กุ้งเต้นโอ้
เขาตาไปเลย
ใหญ่ๆว่าสิ
อืม
เป็นตัวใหญ่ๆขาว
มันสิยุบอย่างนี้ยังไง
มันเต้นเลย
มันยังใหม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษผมว่ากินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายอย่างจะกินผักเนี่ย
กินทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่
หา
เอาจำเจ็ดไป
เอามาเปียก
ได้เลย น้ำชาบ่
จ้าจ้า เฮ้ย อีกหน่อย
อืม อืม หลายโพด หลายโพด
อุ้ย คำเดียวจวดเลย อาโธ่ เห็นใจกลัวยังไงเนี่ย อุ้ย
เกลียด
เอ้ยทำโทรมาดู
นะ
ให้บอกนะ
นะฮะ
คิดนะ
รู้แล้ว
ให้บอกเธอบุญทำโทรมาให้บอก
อืม
มาคือเก่าเลยมันสิย้านอิหยัง
นะ
โทรมาดู ผักไปวันได้มั้ย กินไปให้วันด้วยบัดนี้ นี่ให้ครับให้ไปพันครับ
เดี๋ยวพี่น้องมึง ทำยังไงมึง
โอ้นี่ผลเล่นหนึ่ง
เอาใหญ่เอา
นะครับยังไงพี่น้องมึง
มาใกล้ๆเอา อู้
นัวมันครับ
อู้
เข้าปากพี่ด้วย
กุ้งสด
เฮ็ด โอ้ยเต้นออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
ๆ โอ้ เฮียมือเฮียตีนหุ่นเอา
นะว่า
เนาะ เนาะ
ฟ้า
คิดมาเถอะเลย โอ้ยพามากินถ่านมันถ่าทักจะได้มั้ง
พูด
จังไรจังไร
ยังซักผ้าอยู่ป่านนี้มึงพอซักผ้าแล้วกุ้งก็ตายไปแล้ว
อ๋อ หาก่อนนะโอ้ย ต้องซัก หารถ อืม
อยากเอาแมวนี่อยากเอาแมว กดทางนี้ กดทางไหนบ่เนี่ย
นี่ของเจ้านี่ฮะ
ไหนกดทางใคร
กุ้งมันติดนัวนัวอยู่ โรยน้ำแจ่ว
อื
นี่อันผู้เอาเข้าปาก
ม
หลายตัวเนาะ
<laughs> โอ้
อืม
มันเต้นพี่น้องเอ้ยของสดนี่สิล่ะ
อืม
ไล่กินอยู่นี่
น่ากูตายงงเงียงงเงียอยู่
นี่มาอะไรแล้วนี่บ่กินบ่บ่
นี่เต้นตรงแดงตรงแดง
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็มาชมขอพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำบายดีพี่น้อง
กินซะก่อนนะสิ หลายก่อน หามเอาไหมลูกเจ้า
อืม
นี่กินไหมเขาจะกินนะ
เฮ้ยหัวบัว หัวบัวนะ